สวัสดีค่ะก็มาพบกับแอดแม่น้ำเพน มหารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ตำนอยทุกนอยนะคะ จุดธูปได้ธูปแตกนะคะ วันนี้ธูปแตกนะคะได้สาม สอง เจ็ดนะคะ และสามนี้แยกออกแบบนี้อาจจะเป็นเบิ้ลสามสามหรือเบิ้ลแปดแปดหรือเบิ้ลสองสองนะคะ หรือสองเจ็ดเจ็ดสอง สามเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดแปดแปดเจ็ด และก็ สองเจ็ดเจ็ดสอง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แปด สามห้าห้าสามก็ได้นะคะ อาจจะแปลงเป็นสาม สาม แปด แปด สาม แปด แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองหรือจะเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งด้วยก็ได้ หรือจะเป็นเบิ้ลสองสองเบิ้ลสามสามเบิ้ลแปดแปดนะคะ วันนี้ขอให้รวยรวยปังปังกันนะคะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกสี่ หลังจากที่รวยนะคะ รวยรัฐบาลออมสินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาตามกันต่อกับแอดแม่น้ำเพนมหารวยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้แอดด้วยแอดทำมาเป็นสะพานบุญนะคะ ขอโชคลาภจากบ้านบุญนาคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรม เพื่อเป็นโชคลาภนะคะ ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนาคราชวันนี้จุดได้ สาม สอง เจ็ด เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน สองกับห้าตัวเดียวกัน แปดกับสามตัวเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้แตกสามตัว ขอปู่โสมเมตตาลูกหลาน ขอให้เบิกทรัพย์เบิกโชคให้ลูกให้หลาน ได้รวยปังปริเย่นะคะ วันนี้แนวทางตำนอยทุกนอยวันนี้นะคะ ใครชอบตำอะไรก็เสี่ยงโชค เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าได้ลงคลิปให้หรือเปล่าเนาะ เมื่อวานนี้ได้ลงคลิปให้ก็เข้าที่หนึ่งห้าศูนย์นะคะ เข้าที่หนึ่งห้าศูนย์นะคะ เมื่อวานนี้ตำนอยทุกนอยนะคะตำนอยทุกนอย เข้าที่หนึ่งห้าศูนย์ขอให้ทุกคนรวยรวยปังปัง อย่าลืม ใครที่หนึ่ง หนึ่งการกดติดตามคือหนึ่งสะพานบุญให้กับแอดแม่น้ำเพนมหารวย ขอให้รวยรวยปังปังงวดวันที่หนึ่งกันยายน แนวทางของอ่างน้ำมนต์จะให้ทุกคนลงให้ทุกคนได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแม่น้ำเพนมหารวยไว้นะคะ ทุกคนรวยรวยปังปังค่ะ